ครับผมตอนนี้ก็ลุงหวันนะครับยืนแอคนะครับ ด้วยความกระยิมยิ้มย่องนะครับกับลุงคิด ไร่ทุ่งนะครับ รถเกียร์มาแล้วครับ นะครับเริ่มแล้วนะครับ
เทนเดอร์จุลินทรีย์เข้มข้นจากธรรมชาติ 100% ย่อยสลายตอซังฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชต่างๆในนากำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียและสารเคมีตกค้างในดินเพิ่มฮิวมิกปรับสภาพดินให้ร่วนซุยค่า pH ที่เหมาะสมแก่การทำนาในรอบต่อไป
ดูครับดูครับดูข้าวไหลนะครับ ข้าวไหลออกจากปล่องนะครับ โอ้โห ลุบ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 เลยครับ โอ้ยรถวิ่งไวไม่ได้เลยครับข้าวเยอะครับ ต้องค่อยคานครับ โอ้ยข้าวเยอะจริงๆเจ้าของนาครับไม่อยากจะเชื่อครับ โอ้ดูครับ รถเดินไวไม่ได้นะครับข้าวมันเยอะ โอ้โน่นครับ บนหกล้อใหญ่ครับอุ้มแรก คนเกี่ยวก็งงเจ้าของก็งง ผมก็งงครับเป็นตังงึดเป็นตังงึด ชาวบ้านบอกเป็นตังงึดครับ อมที่สองนะครับ ปล่อยเสร็จแล้วนะครับ ชุดที่สองนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ แต่หนึ่งบอกของแท้ของแท้แต่หนึ่งยังไม่ได้ใช้นะยังไม่ได้ใช้
โอแม่นโม่ดอก
เออ
แล้วเนี่ย
มีครับ จะไปเหลืออะไรล่ะ มีเต็มเต็มเลยครับนี่
การันตีได้เลยล่ะ
โอ้โห
1,000%
โอ้โห
1,000%
เดี๋ยวของลุงหนึ่งกี่ไร่นะครับของลุงหนึ่ง ลุงหนึ่ง50
50
ลุงหนึ่งจะใช้เต็มสูตรเลยครับเนี่ยไม่เคยใช้จะใช้เต็มสูตร
นาปังนาปัง โปรดติดตาม
ติดตาม
นะ
ไม่มีสคริปต์ครับนี่สดสดล้วนๆจากใจครับจากใจ
สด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  ของแท้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ โปรดติดตามเด้อฮอลีเด้อ กิ่งทองเด้อกิ่งทองไม่ยกเด้ออย่าลืม
ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์ฉีดพ่นทางใบให้อาหารโดยตรงประกอบด้วยสารจับใบไคโตซานไนโตรเจนแคลเซียมโบรอนและแร่ธาตุอาหารอื่นๆที่จำเป็นอีกมากมายช่วยให้พืชแข็งแรงโตไวใบเขียวนานต้านทานโรคและแมลงนกหนูได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ
จัดหนักครับ
แน่นอนแน่นอน หมูห้าองค์มาละ
ลุงหนึ่งบอก จะใช้เหมือนลุงหวันแล้วครับนี่ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เห็นแต่หนึ่งบอก น่าจะได้กี่อุ้มครับรอบนี้
ห้าครับ
5 อุ้มนะครับ
งวดที่ได้สอง
เมื่อที่แล้วได้2
ครับนาที่ไร่
ครับ อันนี้ จากสายตาของผู้มีประสบการณ์นะบอก5 อุ้มแน่ๆ โอ้โห ครับผมชาวพิยูนะครับ พี่น้องครับ ออกแล้วนะครับ ที่เอาไปส่งโรงสีนะครับ ใบประทวนนะครับ แล้วก็ อีกประมาณ2อุ้มนั้นก็เก็บไว้ทำพันธุ์กับค่าเช่านานะครับ นี่ครับ
ดินดีปลูกอะไรก็ดี แต่ถ้าดินเสียต้องแก้ด้วยแร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชคผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพพืชแร่ภูเขาไฟธรรมชาติสูตรเข้มข้นเปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เพียงใช้แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ